โอเคครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ OCG นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลงสีชุดกันนะครับ เนี่ย ลงสีชุด แบบเนี้ย โอเค ไปกันเลยเราต้องมาที่นี่แล้วนะครับ นี่ ร้านนี้ เข้าไป โอเค แล้วก็กดที่ NPC ตัวนี้นะครับ Account กดอันแรกครับผม กด skip ไปครับ กดอันที่3ครับ โอเค แล้วคราวนี้เขาจะให้เลือก ชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นชุดอะไรก็ได้ครับ จะเป็นชุด ที่มีสี หรือชุดที่ไม่มีสีก็ได้นะครับ โอเค ผมจะเอาชุดที่มีสีก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการดูว่ามีสีไม่มีสีนี่ครับ ข้างล่างคำว่าสล็อตนะครับ มันจะมีสีอยู่ ซึ่งชุดนี้จะไม่มีนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค กด next ไปครับ อันแรกเขาจะให้ล็อกรูปร่างนะครับ ว่าเราจะเอาอันไหน ผมเอาอันนี้แล้วกัน โอเค ส่วนอันที่2คือเขาไว้ล็อกสีนะครับ นี่ ส่วนอัน part A นี่คือ จะเปลี่ยน ถุงมือ กับตรงคอนะครับ ส่วนอันที่2นี่ ปึ๊บ ปึ๊บว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรงเสื้อนี่ครับ ตรงเสื้อไหล่ครับ นี่ เอามาแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวมันไม่เปลี่ยนหรอ มันไม่เปลี่ยน เอานี่ไงเปลี่ยนละ นี่ครับ เป็นสีดำนะครับ ซึ่งจากตอนแรกจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้เลย กดมาปุ๊บ นี่ มันจะเป็นสีดำนะครับ มันจะเป็นสีดำ มันจะเปลี่ยนตรงแขนเสื้อกับตรงเสื้อนะครับ โอเค แล้วก็กด next ไป แล้วส่วนอันนี้เขาจะให้เลือก off นะครับ ว่าเลือก off อะไร แต่ผมไม่เลือกนะครับ กด next ไป แล้วคราวนี้ มันก็จะสุ่มนะครับว่าสีจะติดหรือไม่ติด ปุ๊บ ติดนะครับสี โอเค แล้วเรามาใส่กันเลย นี่ครับสีดำแล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย